นายจ้างอิสราเอลบินมาเพื่อคัดเลือกแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลในงานภาคการก่อสร้างจริงหรือไม่ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแจ้งเตือนให้คนที่อยากไปทำงานที่อิสราเอลให้พึงระวังไว้นะครับ โดยเฉพาะงานภาคการก่อสร้างที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ เนื่องจากงานภาคการเกษตรเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่สามารถบินไปทำงานที่อิสราเอลได้หากคุณเป็นคนใหม่ คุณไม่เคยสมัครโครงการ TEC Thailand ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ 17 หรือรุ่นที่ 13 มาก่อนนะครับ หลายคนสงสัยนะครับ รุ่นที่ 17 คืออะไร รุ่นที่ 13 คืออะไร รุ่นที่ 17 เป็นโครงการที่เขารับสมัครเพศชายไปทำงานนะครับ ส่วนรุ่นที่ 13 ตอนนั้นเขารับสมัครเพศหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่แค่ 2 รุ่นเท่านั้นที่สามารถไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับ ก็คาดว่าจะจัดส่งภายในเร็ววันนี้แหละ เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารน่าจะประมาณกลางเดือนนะครับ ไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนน่าจะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาจากโครงการ TEC Thailand นะครับ ดังนั้นคนที่อยากจะบินไปทำงานนะครับ บนช่องทางด่วนคนใหม่ที่ไม่เคยสมัครโครงการก็ไม่สามารถไปได้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นอันชัดเจนแล้วนะว่าล่ามหลายล่ามก็ประสานเสียงมาเหมือนกันหมดเลยนะว่าไม่สามารถไปได้นะครับ แต่ก็จะมีบางคนบางกลุ่มนะครับ ก็ยังดื้อดึงนะครับ แล้วก็แจ้งให้ทุกท่านเตรียมเอกสารไปตรวจโรคตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ ผมเตือนเป็นครั้งสุดท้ายสุดท้ายแล้วกันนะว่าอย่าไปหลงเชื่อนะ คุณไปเสียเวลาตรวจโรคตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ เงินไม่ใช่น้อยๆนะ มันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถไปทำงานที่อิสราเอลได้ หากคุณไม่ผ่านโครงการของหน่วยงานรัฐนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าตอนนี้เขาหันเหมาที่งานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ทางกลุ่มที่ต้องการหลอกลวงนะครับ ก็เบนเข็มนะครับมางานก่อสร้าง เนื่องจากว่าพอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบินไปที่อิสราเอลกระแสของงานก่อสร้างมันแรงมากนะครับทำให้หลายท่านอยากจะบินไปทำงานที่อิสราเอลในงานภาคการก่อสร้าง ก็ต้องบอกว่าต้องใช้เวลานะครับ ทางหน่วยงานเขาแจ้งแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นการรับสมัครแบบรัฐต่อรัฐนะครับ พอรัฐต่อรัฐก็น่าจะมีการทำ MOU แล้วก็มีการที่จะ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารออกมานะครับ ว่าจะรับสมัครยังไงวิธีไหนนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีข่าวออกมานะ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนนะครับ คนที่หลอกลวงเขาก็ไม่รอหรอกครับ เขาก็ดำเนินการของเขาได้เลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นกระแสแล้วก็หลายท่านสนใจนะ ก็มีประกาศนี้ออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็หาไม่เจอแล้วนะ เพราะว่าเหมือนจะโดนลบไปแล้ว แต่ก็เอามาแจ้งเตือนนะครับ เผื่อว่ามันจะกลับมาอีก จะบอกเป็นความรู้แบบนี้ครับการไปทำงานที่ต่างประเทศมันจะมีวิธีจัดส่งอยู่ ซึ่งอย่างเป็นของอิสราเอลเนี่ย จริงๆแล้วมีอยู่ 2 วิธีเองนะครับที่สามารถจัดส่งแรงงานไปทำงานที่อิสราเอลได้ วิธีแรกก็แน่นอนครับผ่านโครงการ TEC Thailand รัฐเป็นผู้จัดส่งเอง วิธีที่ 2 ก็คือ บริษัทจัดหางานเอกชนนะครับที่ได้รับใบอนุญาตให้จัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ต่างประเทศแบบถูกต้องตามกฎหมายเป็นบริษัทในไทยนะครับคนละบริษัทที่อยู่ที่อิสราเอลคนละบริษัทที่อยู่กับล่ามนะครับอันนั้นเป็นของประเทศอิสราเอลคนละส่วนกันนะครับแยกกันให้ออก ถ้าเราดูจากประกาศตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเพราะว่าสิ่งที่เขาแจ้งเรามาก็คือเขาบอกว่าจะมีการเตรียมสอบวัดระดับฝีมือนะครับเหมือนเขาจะหลบกฎหมายแหละว่าฉันไม่ได้รับสมัครนะ เป็นแค่วัดระดับฝีมือแล้วก็แจ้งว่าช่วงวันที่ 13-14 มิถุนายนเดี๋ยวเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนสอบแล้ววันที่ 15-16 มิถุนายนจะมีการสอบจริงพร้อมอบรมนะครับนายจ้างจะมาอบรมนั่นแหละ มันเป็นไปได้หรือครับว่านายจ้างจะบินมาด้วยตัวเองนะครับส่วนมากเขาก็ต้องส่งตัวแทนนะเวลาบริษัทจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขาก็จะเป็นคนคัดเลือกนะครับเป็นเหมือนเป็นคนรับประกันฝีมือให้กับนายจ้างนะครับเขาคงไม่บินมาให้เสียเวลาเขานะเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ผมว่าไม่น่าเชื่อถือนะครับแต่ว่าในส่วนของคนทั่วไปนะมันก็จะดูว่าโอ้โหนายจ้างเขาบินมาเองอันนี้ของแท้นะครับมันไม่ใช่ของแท้นะครับอยากจะบอกว่ามันหลอกลวงของแท้มากกว่านะครับตำแหน่งนะครับมันก็เป็นงานทั่วไปนะครับงานก่อสร้างงานปูนนะครับงานเหล็กดัดงานฝ้าอาคารนะครับก็ตำแหน่งงานทั่วไปเนาะที่เขาคิดว่าเขาจะหามาได้นะครับ แล้วเขารับสมัครเพศชายอายุ 25-43 ปีนะครับมีประสบการณ์งานช่างอย่างน้อย3ปีสัญญาจ้าง5ปี3เดือนนะครับบางคนก็บอกว่านี่เห็นไหมเขาก็กำหนดคุณสมบัตินะไม่ใช่ว่าเขารับหมดนะครับอยากจะบอกว่ากลวิธีพวกนี้เขาจะล็อก ให้ดูความน่าเชื่อถือนะครับ ถ้าเขาบอกว่ารับหมดทุกคนนะครับไม่จำกัดอายุไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สมัครได้มันจะดูว่านะครับมันไม่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ดูสัญญาจ้าง5ปี3เดือนสิเหมือนโครงการ TEC Thailand เลยเนาะก็ จริงๆแล้วสัญญาเนี่ยอยากจะบอกว่าคนที่เข้าใจโดยมาตลอดว่า5ปี3เดือนคือสัญญาจ้างไม่ใช่นะครับสัญญาจริงๆแล้วทางอิสราเอลกำหนดไว้แค่2ปีนะครับ2ปีเท่านั้น แล้วเขาจะให้นายจ้างเป็นผู้พิจารณาต่อนะครับ ว่าจะต่อให้ไหม แต่ถ้าเขาต่อเนี่ยจะไม่เกิน 5 ปี 3 เดือนนะครับ อันนี้คือตามโครงการ TC Thailand นะ หลายท่านไม่รู้เลยนะครับ ว่าจริงๆสัญญาที่เราเซ็นไปเนี่ยมันแค่ 2 ปีเท่านั้นเอง มันเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าคนที่เอามาประกาศไม่รู้จริงนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่บริษัทจัดหางาน เพราะว่าเขาแจ้งเบอร์โทรแล้วก็ชื่อบุคคลนะครับ ที่ผมปิดไว้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าหากใครสนใจไปนะครับ คือไม่เชื่อที่ Lungnoi พูดเนาะยังจะ ไปติดต่อเขาก็ถามเขานิดนึงว่าเป็นบริษัทจัดหางานชื่ออะไรนะครับ หากเขาไม่บอกชื่อบริษัทเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ คนที่จะรับสมัครได้ต้องเป็นบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวช่อง Lungnoi จะมาแจ้งนะครับ ว่าวิธีจะตรวจสอบ หากคุณได้ชื่อบริษัทจัดหางานมา คุณอยากจะตรวจสอบว่าไอ้บริษัทจัดหางานนี้ของแท้หรือเปล่านะครับ ของจริงไหม ให้ตรวจสอบดังนี้นะ ให้คุณไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่ากองทะเบียนจัดหางานกลางนะครับ จากนั้นก็เข้าเว็บไซต์ของกองทะเบียนจัดหางานกลางไปได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีรายชื่อบริษัทที่ได้รับอนุญาตเห็นไหม เว็บไซต์เขาจะบอกชัดเจนนะว่าบริษัทไหนจะได้รับอนุญาตมั่งนะครับถ้าเป็นกรณีงานต่างประเทศเห็นไหมมีอยู่ 150 แห่งหรือ 150 บริษัทนะครับ ที่ได้รับอนุญาตให้จัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ ทีนี้เราจะตรวจสอบยังไงนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะเตือนตลอดเลยนะ มันจะมีพวกโฆษณาจัดหางานอย่างเมื่อกี้ ที่เราดูนะครับ มันไม่ได้รับอนุญาตอยู่แล้วนะครับ มีโทษนะ เพราะฉะนั้นใครที่บังอาจนะครับ ประกาศรับสมัครงานโดยไม่ได้รับอนุญาตก็อ่านไว้นะ คุณมีโทษอยู่นะ อ่ะ มาต่อของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ารายชื่อบริษัทจัดหางานเนี่ยที่ เราจะตรวจสอบจะต้องดูจากตรงไหนนะ ก็ดูจากตัวนี้นะครับแบนเนอร์ตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมกำลังจะกดนะ คุณกดข้อมูลบริษัทจัดหางานและบริษัทนำเข้าคนต่างด้าวมาทำงาน พอกดเข้าไปนะครับจะเห็น ข้อความนะครับเป็น4ลายเส้นนะครับเขาเรียกว่า4รูปแบบนะครับ ก็เรามาดูที่งานต่างประเทศนะครับ ซึ่งจะอยู่อันที่2เนาะรายชื่อบริษัทจัดหางานให้คนหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ มันก็จะมีชื่อนะครับปรากฏอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้มันไม่ได้เรียงตามตัวอักษรนะ จะดูงงๆหน่อยนะครับ ผมเคยแจ้งให้หน่วยงานทราบไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เขายังอยู่ระหว่างการแก้ไขนะครับ ก็อยากจะบอกว่าก็เอาง่ายๆนะ ถ้าคุณเป็นมือใช้มือถือนะครับ คุณไปหา ตัวที่มันกดค้นหาได้นะครับ มันจะเป็นตัวเหมือนแว่นนะครับ ค้นหานะครับ คุณกดค้นหาและพิมพ์ชื่อบริษัทได้เลย แต่ให้พิมพ์พึงระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาเว้นวรรคอ่ะ มันอาจจะเว้นไม่ใช่ตามที่เราเว้นนะครับอ่ะอย่าง VL สยามนะครับ ถ้าเราพิมพ์ VL สยามติดกันเนี่ย มันจะหาไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะพิมพ์คำว่า VL ก็ได้ก็พอนะครับ แล้วก็ลองไล่ๆดูนะครับ มันก็จะค้นหาที่เป็นบริษัท VL มาให้นะครับอ่ะก็คืออย่างนี้ครับ พอคุณได้รายชื่อมาเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะมีชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็ชื่อผู้รับอนุญาต แล้วก็ตามด้วยที่อยู่ของบริษัทนั้นๆนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ เห็นไหมจะมีเบอร์โทรติดต่ออยู่นะครับ ทั้งอีเมลนะครับ หรือบางทีมันก็จะมี Line ID นะ มีแฟกซ์แล้วแต่นะครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาคุณ ได้ชื่อบริษัทมาไม่ว่าจะได้จากไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่คุณควรที่จะตรวจสอบก็คือโทรไปตามเบอร์โทรที่เขาให้ไว้ในประกาศของเขานะครับ เพราะว่าบางทีบนหน้า Facebook นะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรที่ เหมือนเป็นสายในหน้าเขา ซึ่งบางทีมันก็จะมีพวกสายปลอมนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้รับรู้บริษัทเขาไม่ได้รับรู้ด้วยนะครับ เหมือนบริษัทถูกแอบอ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองโทรไปในเบอร์ของบริษัทเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าคนชื่อนี้นะครับ เบอร์โทรนี้เป็นตัวแทนของบริษัทไหมนะครับ ถ้าเขาบอกว่าใช่ อันนั้นนะคุณ สมัครกับเขาได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่โดนหลอกอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณโดนหลอกนะ คุณมาร้องกับกรมการจัดหางานได้เลยนะครับ บริษัทพวกนี้ที่ได้รับอนุญาตเขาจะต้องวางเงินหลักประกันไว้นะครับ หากใครถูกหลอกลวงนะครับ เขาสามารถยึดเงินหลักประกันนั้นนะครับ มาจ่ายให้พวกเราได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเป็นร้อยบริษัทเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาคุณติดต่ออยากไปทำงานที่อิสราเอลคุณถามเขานิดนึงว่าเป็นบริษัทจัดหางานชื่ออะไรนะครับ แล้วคุณก็มาตรวจสอบอย่างที่ผมนะครับ บอกเมื่อสักครู่นะครับ ยังมีอีกวิธีนะครับก็คือคุณสามารถไปที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศก็เข้า Google เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดค้นหา ทีนี้เมื่อกี้เป็นชื่อบริษัทใช่ไหมแต่ถ้าคุณอยากดูว่าบริษัทช่วงนี้มีบริษัทไหนประกาศรับสมัครบ้างนะครับ คุณก็มาที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ แล้วก็กดที่ไอคอนประกาศรับสมัครงานนะครับ มันจะมีประกาศรับสมัครงานอยู่นะครับ งานพวกนี้รับรองไม่ถูกหลอกแน่นอนนะครับ เพราะหน่วยงานรัฐประกาศเองนะครับ ข้อที่1เนี่ยมันจะเป็นงานของกรมเป็นผู้สมัครเป็นผู้รับสมัครนะครับ ก็จะมีโครงการ TC Thailand นะครับที่ไปอิสราเอลโครงการ EPS ของเกาหลีนะครับ หรือว่างานวีซ่า E8 ในอนาคตที่จะประกาศก็ต้องผ่านคลิก นะครับ ข้อที่ 1 นี่แหละ ส่วนบริษัทจัดหางานเอกชนจะอยู่ตรงข้อที่ 2 นะครับ เดี๋ยวพามาดูนิดนึงว่างานรัฐช่วงนี้มีงานอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีงานที่ บรูไนนะครับ มี 2 ประกาศนะ แล้วก็งานที่ ฮ่องกงนะครับ มี 1 ประกาศ และงานที่ญี่ปุ่นนะครับ มีอีก 1 ประกาศ ช่วงนี้รัฐก็จะรับสมัครอยู่ 4 งานด้วยกันนะครับ ส่วนบริษัทจัดหางานเอกชนนะครับ จะอยู่ตรงข้อที่ 2 เนาะ ตอนนี้ก็มีหลากหลายงานนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ มีงานไต้หวันนะครับ งานญี่ปุ่นนะครับ งานไต้หวัน มีงานที่ไหนอีก ญี่ปุ่น ซาอุนะครับ ครับ มีออสเตรเลียด้วยนะ แต่อันนี้เป็นช่างนะครับ ไม่ใช่งานเกษตรนะ ดูดีๆนะครับ กดเข้าไปคุณก็ไปดูรายละเอียดเบอร์โทรนะครับ ของแต่ละบริษัทได้นะครับ นี่คือวิธีดูงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นประกาศนี้คุณจะเชื่ออยู่ไหม ถ้าคุณเชื่อผมก็ สุดแต่ใจจะไขว่คว้านะครับ คงช่วยได้แค่นี้นะครับ ผมอธิบายมาซะยาวเลยเนาะ เอาเป็นว่า ใครนะครับจะทำอะไรก็ มีสตินะครับ มิจฉาชีพเขาก็จ้องจะหลอกลวงเราตลอดเวลานะครับ เงินในกระเป๋าเราเก็บไว้ให้ดีๆนะ เวลานะครับคุณโอนไปเนี่ย คุณอย่าคาดหวังว่า ตำรวจเขาจะตามเงินให้คุณภายในวัน 2 วันนะครับ บางคนเป็นปีก็ยังไม่ได้นะครับ หรือไม่เคยได้เลย น้อยนะครับที่ผมเห็นว่าได้คืนนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปโอนให้ใครนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็ใครยังมีคำถามนะครับ อยากจะมาสอบถามหรือมีข้อมูลอะไรที่อยากแจ้งช่อง Lungnoi แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมไปตรวจสอบให้ จะจริงไม่จริง เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาให้ท่านดู ท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ฟันธงนะครับว่าอันนี้ของแท้ อันนี้ของปลอมนะครับ ผมไม่ฟันธงใดๆทั้งนั้นนะครับ แต่ก็จะให้ข้อมูลและให้คุณนะไปตัดสินใจเอาเอง ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ